ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในปีนี้ความต้องการใช้หลอด แอล อี ดี มีสูงขึ้นเป็นอย่างมาก เป็นผลมาจากการสนับสนุนและรณรงค์การใช้หลอดประหยัดพลังงานของหน่วยงานภาครัฐ และจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ รวมถึงความต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านค่าไฟฟ้าของผู้บริโภคด้วย ซึ่งในปีนี้คาดว่ายอดขายหลอด แอล อี ดี จะสูงเกือบ สิบสอง ล้านหลอด รวมมูลค่าตลาดรวมก็ประมาณ สามพัน ล้านบาททีเดียวค่ะ รองผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าของ พี อี เอ บอกว่าท่านผู้ชมที่สนใจจะประหยัดค่าไฟพลาดไม่ได้ค่ะ เร็วๆนี้จะมีงาน พี อี เอ ecolighttech Asia สองพันสิบสี่ ค่ะ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้วัตถุประสงค์หลักๆคือเราต้องการให้ ผู้ประกอบการในในบ้านของเราเนี่ยได้มีโอกาสมาพบกับผู้ผลิตในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้าน แอล อี ดี เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในสถานประกอบกิจการของตัวเอง ซึ่งในงานนี้จะได้เห็นทั้งผู้ผลิตต่างๆ ทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจากจีนจากอเมริกา หรือจากทางยุโรปเองนะครับ ประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นเจ้าพ่อทางด้านแสงสว่างก็มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับ
พี อี เอ ในฐานะผู้นำการใช้พลังงานด้วยเทคโนโลยีหลอด แอล อี ดี และเป็นต้นแบบองค์กรประหยัดพลังงาน ซึ่งมีนโยบายชัดเจนในการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ทั้งในภาคครัวเรือน และผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม โดยมีมาตรการจูงใจให้กลุ่มผู้ประกอบการลงทุนปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน และสนับสนุนให้กลุ่มครัวเรือนลดการใช้ไฟฟ้าอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
นโยบายการประหยัดพลังงานของภาครัฐ ที่ต้องการจะให้ประหยัดพลังงานลงให้ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้ไฟกันทั้งประเทศเนี่ยตกประมาณ สองแสน ล้านหน่วยต่อปี ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สอง เท่า รัฐบาลเองก็มีนโยบายตั้งเป้าว่าถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยจะต้องประหยัด ให้ได้ลงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านหน่วย ก็เกือบๆเท่ากับที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งใน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านหน่วยเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการใช้ไฟในภาคแสงสว่าง ถ้าหากว่าเราสามารถนำ แอล อี ดี มาใช้ได้เนี่ยเราก็จะช่วยกันประหยัดอย่างมาก แต่ว่าเทคโนโลยีทางด้าน แอล อี ดี เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับสำหรับคนไทยแล้วก็สำหรับประเทศไทย เพราะฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้จึงเป็นที่มาของการที่จะให้ความรู้ผู้ประกอบการและประชาชนของเราเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจในการนำเทคโนโลยีทางด้าน แอล อี ดี เข้าไปใช้ในระบบแสงสว่างของตัวเองซึ่งจะช่วยประหยัดพลังงานลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามวัตถุประสงค์ข้างต้นนะครับ
งาน พี อี เอ ecolighttech Asia สองพันสิบสี่ จะมีขึ้นในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ